ลาบเหนียวแบบหนืดๆ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมวันนี้ขอเสนอ ลาบเหนียว เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบ หั่นเนื้อให้เป็นชิ้นๆ เลือกส่วนที่น่ากินเท่านั้น ซอยเนื้อให้เป็นตอนเล็กๆ และนำไปสับให้ละเอียด พอเนื้อละเอียดแล้ว ใส่เนื้อเข้าไปในครกตำเนื้อให้เหนียว แล้วใส่เลียกตามลงไปให้มันแดงจ่ายวายตำเสร็จแล้วให้อวยข้าง หันมาเตรียมแนวอื่นต่อ เริ่มจากซอยพริก หอมเปรย์ต้นหอม ผักชี ใบมะกรูด และหอมแดง ซอยผักเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่หย่องใส่กัน พร้อมปรุงใส่หอมแดง พริก ใบมะกรูด และโคเลให้เข้ากัน ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา พริกป่น ผงนัว ใส่หลายๆ ดีงัว เอาให้ขมอ่ำลำ ขมจนตาดอน และข้าวคั่วโคเลให้เข้ากัน จากนั้นใส่หอมเปรย์ต้นหอม ผักชี โคเลให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยใส่ใบเปปเปอร์มินต์แล้วโคเลให้เรียบร้อย หอมชื่นใจ ซีม อร่อย ตักใส่จานพร้อมสแต็กอินเสิร์ต